สวัสดีครับ เรากลับมาอยู่กันที่เกม Summoners War นะฮะ ในด่านโถงพิพากษานะ dungeon เดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำไกด์ใหม่ของเจ้า dungeon นี้ครับ เป็นชั้น สิบสอง นะ เพราะว่าไกด์เก่ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เดี๋ยวผมให้ดู เอ่อ ไกด์ Punisher ใช่ไหม ถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะ ไอ้ไกด์อันนี้ที่ผมเคยทำอ่ะ มันใช้เป็นตัวไอกา แล้วก็สามอินุใช่ไหม แล้วก็แวมไพร์ไฟ รูนของทั้งห้าตัวก็เป็น ดังนี้เลย ซึ่งปัญหาของไอ้ไกด์เนี่ยก็คือไอกานี่แหละ เพราะว่าเจ้าไอกามันเป็น monster ห้าดาวแสงมืดที่ต้องแลกเหรียญมาใช่ปะคิดสภาพคุณเป็นผู้เล่นใหม่เงี้ยยังทำกิจกรรมได้ไม่เท่าไหร่เอง แล้วก็ต้องแบบมาเจอไกด์ว่าต้องใช้ไอกาเงี้ย เออ แล้วแบบว่าเหรียญที่ต้องใช้แลกมันก็ตั้งห้าร้อยใช่ปะ ไม่ไม่เราไม่สามารถหาไอกาได้ในเร็ววันนะ แบบต้องเล่นเกมไปสักระยะหนึ่งอะผมเลยว่าจะมาทำไกด์ใหม่ที่มันง่ายขึ้นนะ โดยผมจะเปลี่ยนเอาไอกาออกแล้วก็ใส่เป็นตัวเจ้าไลลี่นะ อ่าไลลี่ ผมลองปั้นไลลี่มาครั้งแรกครับ ไม่ไม่เคยปั้นมาก่อนเลย ก็ลองปั้นดู ก็ skill มันก็ heal ดีครับ แล้วก็ใช้ได้เหมาะกับไอ้โถงพิพากษาเลย เพราะงั้นเดี๋ยวผมจะก่อนอื่นผมจะเล่นให้ดู เดี๋ยวก่อนที่จะโชว์ rune อะไรผมขอเล่นให้ดูสักร้อยรอบก่อนนะฮะ เอออยากเล่นแบบให้รู้ก่อนไงว่ามัน มันจะผ่านชัวร์จริงหรือเปล่า เพราะว่าไลลี่เนี่ย skill ของเธอก็คือเวลาที่แบบว่าโดนโจมตีมันจะสะสมโทเทมใช่ไหมเออถ้าโทเทมครบสามโทเทมมันก็จะสามารถใช้ skill heal แรงๆใน skill ที่สี่ได้ อะไรทำนองนั้นน่ะ ซึ่งพอเอามันมาเล่นในด่านโถงพิพากษาที่มันโดนโจมตีสาดเอาสาดเอาไม่พักเนี่ย ไลลี่ก็เลยได้ heal รัวๆเลย ซึ่งมันจะซับได้ดีมาก เออผมเลือกเป็นการโจมตีบอสนะ ผมเลือกให้มัน โจมตีปราการขวาก่อนแล้วก็ไปปราการซ้ายแล้วก็ไปบอสนะ เพื่อความชัวร์ จริงๆจะโจมตีบอสเลยก็ได้แหละ แต่ว่าบางครั้งมันก็ fail ผมเลยต้องเลือกอย่างนี้ เพื่อความชัวร์ขึ้น มาลองดูรอบแรกกันนะ ฮิวดีนะไลลี่ ปกติอ่ะไอ้บอสมันเป็นธาตุแสงใช่ไหมเอ่ออินุกามิธาตุมืดของเราอ่ะมันก็เลยเป็นตัวเดียวที่จะตายเป็นตัวแรกครับเพราะว่ามันแพ้ทางธาตุไงบอสก็เลยไปอัดอินุกามิมืด แต่พอมีไลลี่บางเงี้ยอินุกามิมืดก็จะ มีโอกาสรอดมากขึ้นนะโจมตีบอสได้ หลายครั้งขึ้น นะครับเดี๋ยวผมลองเล่นก่อนนะเดี๋ยวเจอกันอีกสามสิบรอบนะครับว่ามันจะผ่านชัวร์สามสิบรอบหรือเปล่า เดี๋ยวเจอกันครับ โอเคครับตอนนี้ก็ ครบสามสิบรอบไปแล้วนะฮะแล้วก็ดูจะ ยังยังไม่ได้ fail สักรอบเลยนะเวลาโดยเฉลี่ยก็นาทีสิบสองวิ เวลาที่ดีที่สุดก็ห้าสิบเจ็ดวินาทีก็ก็ดีก็ดี นะครับ เดี๋ยวเราไปครั้งที่ สามสิบเอ็ดถึงหกสิบ กันเลย แต่ผมไม่รู้ผมจะมีจี้พอหรือเปล่านะ เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ฮะ โอเคครับ ตอนนี้ก็ครบ หกสิบ รอบแล้วนะฮะ ผมต้องมานั่งเพิ่มตัวเลขซ้ายบน โอเค เดี๋ยวเรามาเล่นต่อไปครั้งที่หกไปถึงเก้าสิบนะฮะ ทีมนี้ชัวร์จริง เอ้ย แล้วเวลาเฉลี่ยเมื่อกี้มันเท่าไหร่วะ ผมลืมดูเลย เออ เพชรผมจะหมดแล้วนะ ผมอาจจะ ฟาร์มให้ดูได้ไม่ถึงร้อยครั้งครับ เพชรหมดแล้วจริงๆ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันอีกทีตอนจี้กับเพชรหมดนะฮะ โอเค ตอนนี้ก็ครบ เอ่อ เท่าไหร่วะ เก้าสิบ ครั้งแล้วครับ ยังไม่เฟลสักครั้งเลย เวลาที่ดีที่สุดก็ ห้าสิบเจ็ด วินาที ใช่ป่าวะ เออ เวลาโดยเฉลี่ยก็นาที สิบสาม วิ นะครับ น่าจะมีจี้พอเหลือ สิบ ครั้งสุดท้าย เออ ถ้าผ่าน สิบ อันนี้ก็เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว พอจะ ยืนยันได้ว่าทีมนี้แหละชัวร์จริง แถมเวลาก็ดีด้วยนะ นาทีเศษๆ ถือว่าดีป่ะเวลานี้ สำหรับผมถือว่าดีนะเวลาเนี้ย โอเคครับ ครบ หนึ่งร้อย รอบแล้วนะ ก็ไม่เฟลเลยสักครั้งก็ดีครับ ทีมนี้ก็ดี เราน่าจะแชร์เป็นไกด์ได้แล้วนะทีมนี้ รูนของทั้งห้าตัวก็เป็นดังนี้เลยนะฮะ สลับกล้องก่อน เอ่อ ไอ้รูนโคลผมทำ speed ไวไปนะครับ เพราะงั้นจริงๆไม่ต้องใช้ speed ตามนี้นะเขาเอาโคให้แบบรูนให้เหมือนลาออกเลยก็ได้ฮะ ให้มี speed สักบวกแปดสิบ damage ก็เท่าๆลาออกอะไรเลย อันนี้ผมดัน speed เยอะจน damage มันน้อยไปนะโค แล้วก็อะไรปะ เดี๋ยวเดี๋ยวลองทีมของไอกาก่อนแล้วก่อนไป เออผมเปลี่ยนไลลี่ออกแล้วใส่ไอกา ไม่ไม่รู้เวลาจะต่างกันหรือเปล่า อันนี้ทีมก็คือทีมที่ผมใช้เป็น ใช้เป็นประจำนะทีมนี้ เพราะว่าผมไปดูในสถิติไง เออ ไอทีมที่ใช้ไอกา มันเวลา สามสิบห้า วินาทีเลย อันนี้มันเร็วสุดเพราะว่าน่าจะอัดบอสก่อนเลย แต่ว่า ผมกดเล่นเอาชัวร์มั้ง ตอนนี้กดเล่นเอาชัวร์ก็เลยตีเสาขวาก่อนแล้วไปซ้ายแล้วก็อัดบอส เวลาจริงๆเลยอาจจะไม่ใช่ สามสิบห้า วินาที เดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวที่เวลาถ้าแบบว่าถ้ามันตีเสาเหมือนตอนใช้ไลลี่มันเวลาจะต่างกันหรือเปล่า ไอกามันดีนะ มันทำให้พวกฮิลด้วยตัวเองได้ จากการโจมตีอ่ะ ดูดเลือดบอส ได้ดูดเลือดคู่ต่อสู้ นาทีสองวิฮะ อ่าคงไม่ต่างกับตอนใช้ไรลี่เท่าไหร่เพราะงั้น ถ้าใครไม่มีไอกาจริงๆไอกามันไม่ค่อยได้ใช้ด้วยนะก็เอาไปลงทุนกับไรลี่ก็ได้ครับ ไอกาผมก็หยิบมาใช้แค่ dungeon อะไรพวกนี้นี่แหละ ใช้แค่ไม่กี่ด่านนะไรลี่น่าจะคุ้มกว่าแล้ว โอเคครับแล้วก็มาอยู่กันที่ Discord ของผมนะผม จะอัปโหลด ไกด์ใหม่เข้าไปในฟอรัม เผื่อในอนาคตใครอยากมาดูก็มาดูใน Discord ได้นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปวิดีโอ อ่า Punisher เขียนอย่างนี้เปล่าวะอ่า Punisher B สิบสอง ทีมสาม อ่าเราน่าจะเขียนถูกแหละ แล้วก็แท็กอะไรให้เรียบร้อยโพส ก็จะเป็นดังนี้นะฮะ รายละเอียดของไกด์ สั้นๆที่เราทำในคลิปนี้ มันจะมาอยู่ตรงนี้เลยรายละเอียดรูนอะไรใครไม่สะดวกดูในคลิปวิดีโอก็ เข้าร่วม Discord เราแล้วก็มากดดูในฟอรัมได้ทุกเมื่อเลยนะฮะและทีนี้เราไปดูในเอ่อ โอ บี เอส เราดีกว่า ตอนนี้ไกด์ของ Punisher ทีมหนึ่งทีมสองทีมสามก็ โอเคแล้วเนาะเออแต่ใน full guide ไม่ได้มีเขียนอะไรไว้คลิปวิดีโอนี้ก็คงต้องจบลงแต่เพียงเท่านี้แหละฮะขอบคุณทุกคนที่รับชมมาถึงตอนนี้นะครับ